โอ้ยโอ้ยผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะผมก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับ DVG Channel เกม Channel ผมแล้วกับเกม Minecraft กันครับเกมมันมีชื่อว่า Mini My Mini Britannic ครับผม โอเค วันนี้ก็เรามาอยู่ใน map เดิมแล้วเป็น map เรือคล้ายไททานิกเลยนะผม ซึ่งออกมาตรงนี้ผม ออกมาตรงนี้นะครับ แล้วเอาเมื่อกี้จดหมายนะ โอเค หันหน้ามาตรงนี้ แล้วก็เจอกับนี่เรือบริทานิกนั่นเองครับผมวันนี้นะครับ อันนี้จะคล้ายกับไททานิกเลยนะครับผมเป็น map เป็น map เกี่ยวกับเรือนะ map ก็จะประมาณนี้เป็น map เล็กๆเป็น map ท่าเรือเล็กๆครับผมแล้วตรงนั้นก็จะมีเอ่อเรียกว่าอะไรนะ นี่เราเป็น map กลาง กลางทะเลนะครับผม ก็จะเป็น map ประมาณนี้เนาะ น่าจะเป็น map ประมาณนี้เนาะนี่เป็นเรือเล็กๆนะผมเป็นเรือแต่ยังไงก็ยังเป็นเรือจำลองนะ เนี่ยขึ้นไม่ได้นะก็ดูได้เลยนะผมว่าขึ้นไม่ได้ดู ขึ้นแล้วก็ถ้าผมเอา เอ็น พี ซี มาวางมันก็จะมันก็จะเดินมาไปเดินไปทั่วเดินมาตกน้ำงี้ใช่ไหม ก็เลยทำเป็นประมาณว่าเป็นเรือจำลองอะเป็น map จำลองอะเนาะ เรือจำลองมาเนี้ยเนาะก็เดินมองไปตรงนั้นก็จะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับผม แล้วมองไปตรงนู้นก็จะมี เอ็น พี ซี หมู่บ้านเนาะอยู่นู่นเลยนะครับ โอ้ย โอเคผมมันก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็แมปมันก็ประมาณนี้แหละเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่แล้วไม่เป็นไรเนาะแมปก็เล็กๆนิดนึงเนาะ นี่ก็ผมว่าพยายามออกแบบมาแบบ อย่างดีๆอะแบบอย่างดีเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าไม่ถูกใจคนดูหรืออะไรก็ตามก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มันก็เป็นแมปแบบแบบแบบเป็นแมปเหมือนแมปธรรมดาทั่วไปอะเนาะแต่ผมก็แค่แบบว่าดัดแปลงไงเป็นเรือจำลองซะเลยอย่างเงี้ยเนาะเป็นเรือนี้ผมเป็นเรือแบบจำลองนะครับ จำลองสถานการณ์เรือไททานิกเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นแมป เอ่อ เรือเล็กๆ ผมเป็นเรือจำลองครับผม เหมือน เหมือนคุณผู้ชมไปเที่ยว เอ่อ เมืองจำลองอะไรเงี้ยเนาะ ที่พัทยา เสียงรบกวนก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับผม ขออภัยด้วยจริงๆครับ โอ้ย จะเปิดประตูทำไมวะ ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ โอ้ย ต้องขออภัยด้วยผมพอดีมันมีรถสิบล้อมาส่งของนะ แล้วมันเบิ้ลเครื่องนะ จะเบิ้ลทำไมวะอยากรู้ เหมือนกับว่าเบิ้ลเครื่องอะ ประมาณว่าเหมือนเป็นเสียงแบบ เหมือนแบบเหมือนเรากำลังเบิ้ลมอเตอร์ไซค์อะ เคยได้ยินไหมครับ เหมือนเสียงเราแบบเบิ้ลเบิ้ลมอเตอร์ไซค์อะ เคยได้ยินปะ ฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เอ้ย เดี๋ยวปกติตรงนี้ เห็นไหมครับ เวลาเรากระโดด มันจะกระโดดไม่ขึ้นใช่ไหม แต่เวลามาตรงนี้นะ สังเกตดีๆ กระโดดขึ้นเฉยนะ พอลงมาก็กระโดดไม่ขึ้นนะ คือกระโดดขึ้นได้เฉยนะ ก็ลืม ลืม ก็ไม่รู้อะเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็น เอ่อ แมป อันนี้ก็เป็นจดหมายของเราเนาะ นี่เราก็จะส่งไปเหมือนเดิม ผมเป็น เนี่ย Dear Nancy นะผม ถึง Nancy ทำให้มันมีค่าเจอผมที่หอนาฬิกา ก็ถึง Nancy จากแจ็ค นี่ครับผม นี่ผมเป็นแมป นี่เป็นแมปเรือเนาะ เรือ เรือ เรือที่เป็นเรือบริทานิกอะ แบบเล็กๆเนาะ เชื่อว่าใครที่ เอ่อ ใครที่ได้ดูเรื่องไททานิกหรือ หนังที่เกี่ยวกับเรือเนาะ หนังที่เกี่ยวกับเรือพวกแบบเรือสำราญ เรือ เรือเดินสมุทรที่ล่มไปแล้วนะ ประวัติศาสตร์อย่างไททานิกอย่างเงี้ยอาจจะเคยดูมาแล้วเนาะ ซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยกับ ซึ่งหนังเรื่องไททาซึ่งเวลาคุณผู้ชมดูหนังเรื่องไททานิกอาจจะรู้สึกอาจจะรู้จักแบบรู้อาจจะคุ้นคุ้นเคยกับตัวละครน่ะเนาะอย่างแจ็คกับโรสประมาณนี้นะเนาะ ที่เหมือนกับว่าขึ้นเรือเดินสมุทรไททานิกอะเนาะแล้วที่แบบว่าตอนจบที่แจ็คมันจะตายอะมานะที่แจ็คตายอะนะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็ แต่มันก็เป็นหนึ่งในหนังเศร้าไงเป็นเป็นหนังเรื่องนี้มันก็ทำคะแนนได้สูงสุดด้วยมันเนี้ยเนาะ ก็เป็นหนังที่โหวตโหวตคะแนนได้สูงสุดไงเพราะว่า เออผมจะเล่าให้ฟังกัน ตอนสมัยที่ผมเรียนม หก เนาะวิชาสุขศึกษาหรือพระพุทธศาสนาแหละ ไม่ใช่ดิเดี๋ยวนะวิชาพระพุทธมั้ง คุณครูเห็นคุณครูคุณครูเล่าให้ฟังนะคุณครูประจำชั้นเล่าให้ฟังว่าสมัยคุณครูเด็กๆอ่ะเคย ก็เคยซ่ามาเหมือนพวกเพื่อนผมมาแหละ เชื่อว่าคุณผู้ชมสมัยวัยเรียนอ่ะอาจสมัยตอนเรียนอ่ะอาจจะแบบ ซ่าเนาะแบบหนีเรียนไม่เข้าเรียนอะไรก็มีบ้างใช่ไหม เห็นคุณครูเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นคุณครูประจำชั้นเนาะเล่าให้พวกผมฟังอะเล่าให้ผมกับเพื่อนฟังว่า ตอนนั้นคุณครูสมัย คุณครูประจำชั้นสมัยประถมสมัยตอนเด็กๆอะครูประจำชั้นผมนะ แกก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนอะคุณครูก็ซ่าเหมือนพวกเธอเลยมันนะเนาะ ตอนนั้นคุณครูคุณครูแกก็เล่าความทรงจำให้ฟังอะผมก็จำได้อยู่เหมือนแกเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นตอนนั้นแกแกครูครูประจำชั้นผมตอนเด็กๆจะไปห้างกับเพื่อนไปห้างกับเพื่อนเนาะ จะไปแกจะไปห้างกับเพื่อน ไปห้างกับเพื่อนเพราะว่าแกจะไปดูเรื่องไททานิก มาเนาะตอนนั้นผมผมถึงกับว่าผมก็ถึงกับ stun ไงเพราะผมก็ชอบดูไททานิกอยู่แล้วไง แต่แต่น่าเสียดายผมก็เกิดไม่ทันเนาะตอนนั้นไททานิกมันดังนะเพราะตอนนั้นไททานิกฉายตั้งแต่โอ้โหรุ่นแม่รุ่นพ่อแม่ผมได้เลย พอดีไททานิกหนังเรื่องไททานิกอ่ะมันฉายตั้งแต่โอ้โหรุ่นพ่อกับแม่ผมได้เลยเนาะ แม่ก็เห็น ตอนตอนตอนที่ผมคุยกับพ่อในไลน์อ่ะผมก็ให้พ่อดูว่าผมดูเรื่องนี้อยู่เนาะพ่อผมก็รู้จักไงคือพ่อผมก็รู้จักด้วยไททานิกเพราะว่ามันโอ้โหหนังตั้งแต่สมัยแม่ผมแล้ว สมัยแม่ผมน่ะเด็กๆเนาะ แต่ผมก็ถามคุณครูว่าแล้วคุณครูได้ไปดูเรื่องไททานิกไหมครับครูบอกว่าดูแล้วดูประมาณ สามถึงสี่ รอบ สามถึงสี่ รอบอะเห็นคุณครูเล่าให้ฟังนะ คุณครูได้พูดบอกว่าประมาณว่าถึงเรื่องราวเป็นเรื่องราวของแจ็คกับโรสประมาณนี้เนาะ นั่นแหละก็ประมาณนี้เนื้อเรื่องก็จะประมาณก็ประมาณนี้แหละเห็นคุณครูเล่าให้ฟังแต่ถ้าผม cast เกมแบบว่าไม่รู้เรื่องก็ขอไปด้วยผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็ ขอบคุณที่ดูผมก็โอเคครับอย่าลืมกดติดตามช่อง DVG Channel ด้วยนะ อย่าลืมติดตามช่อง DVG Channel รีวิวด้วยผมขอบคุณครับ